Be Bright Be Young by Bangkok Laser Clinic.
ก็รู้สึกว่าหน้าตัวเองอะดีขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้มาทำหน้าฟรีที่คลินิกอะค่ะ
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องขออนุญาตถามคุณหมอดีกว่าว่าแต่ละท่านนะคะจะต้องเปลี่ยนแปลงตรงไหนเพิ่มอีกเพื่อที่จะได้เป๊ะมากยิ่งขึ้น
เอาอันสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วด้วยเนาะแล้วก็ว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มอย่างนี้ดีไหมคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยเราก็จะดูตามที่วันแรกที่เราได้สัมภาษณ์แต่ละท่านว่า แต่ละท่านเนี่ยกังวลอะไร
ค่ะ
ก็จะพยายามเข้าไปแก้ตรงนั้นก่อน
อืม
ทีนี้พอเฟสถัดมาเนี่ยเราก็จะมาแก้ตามความเป๊ะที่เราคิดว่ามันจะต้องเป๊ะขึ้นไป เพิ่มตรงไหนอีก
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยต้องขอดูรูปเดิมประกอบเลยเพราะว่า
อื ม
คือแบบว่าเปลี่ยนแปลงไปจน <laughs> มี
อันนี้รูปเดิมผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ยินดีโชว์เลยใช่ไหมคะภูมิใจกับสิ่งที่เป็นอยู่
ค่ะ ใช่ต้องแบบว่ามีรูปเดิมประกอบเลย
ค่ะ
นะคะก็อย่างถ้าเกิดว่าของเตย่าเนี่ยตอนแรกเลยตอนที่เตย่าได้ให้สัมภาษณ์เนี่ยเตย่าจะกังวลในเรื่องของว่าเหมือนหน้าตัวเองอ่ะ เคยใช้ครีมหน้าขาวแล้วว่า
อืม
เป็นเหมือนเป็นสิวตลอดเป็นแบบว่าเป็นสิวสเตียรอยด์แล้วก็จริงๆถ้าดูเนี่ยเหมือนหน้าขึ้นสิวง่ายแล้วก็
ค่ะ
background น่าจะเป็นแดงๆอ่ะ
อ๋อ
แต่ทีนี้เนี่ยพอณวันนี้ที่เราทำรูปเปรียบเทียบเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าหน้าน้องเตย่าเนี่ยสุขภาพผิวจะดูดีขึ้นโดยที่
ค่ะ
background หน้าเนี่ยจะเป็นสีขาวที่เป็น แบบผิวทำเหมือนว่าผิวสุขภาพผิวดีอ่ะแต่จะไม่ใช่แบบว่าแบบเป็นแดงๆอ่ะ
ธรรมชาติ อืม แดงเหมือนผิวบางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะค่ะ
นึกออกใช่ไหมคะเคยเห็นคนที่แบบคือมองไปเหมือนหน้าเขาใสอ่ะแต่จริงๆแล้วเหมือนหน้าเขาเป็นแดงๆชมพูชมพูแต่จริงๆอันนั้นผิวบางแต่เงี้ยเราจะเห็นว่า
อืม อืม
สุขภาพผิวดูดีขึ้น
ค่ะ
ผิวก็ดูแข็งแรงขึ้นลักษณะเนี้ยค่ะ
ดูผิวละเอียดขึ้น
ใช่ อันนี้เราก็ใช้หลายๆเครื่องมือประกอบกันเพราะว่าในการแก้ปัญหาหน้าของคนที่เคยใช้ครีมหน้าขาวแล้วติดแบบผิวติดสเตียรอยด์เนี่ยเราต้องไปแก้
ค่ะ
พื้นผิวหลายชั้นเหมือนกัน
ใช่นะคะต้องยอมรับว่าตอนนี้ก็มีครีมหน้าเด้งอะไรแพร่ระบาดเต็มไปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนุ่มๆสาวๆท่านใดที่ตอนนี้เนี่ยหลงใช้อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นครีมหน้าเด้งหรือว่าครีมที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์เยอะๆนะคะก็สามารถมาปรึกษาคุณหมอได้เพราะว่าดูจากหน้าน้องเตย่าดูดีขึ้นจากคราวที่แล้วมากๆนะคะดูผิวละเอียดขึ้นด้วย